สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชน รอยยิ้มชุมชนของเรานะคะ วันนี้เรามาที่โคกหนองนาค่ะ โคกหนองนาบ้านท่าฟ้าใหม่ แปลงครัวเรือนต้นแบบของพ่อยศสิทธินะคะ เอ๊ะพ่อยศอยู่ไหนนะ พ่อสวัสดีค่ะ
คร
สวัสัดีเจ้า
บ เจ้า
เจ้าวันนี้นะจ๊ะเนาะขอซาวแท็กนะคะว่าวันนี้เรามาพบกับครัวเรือนต้นแบบนะคะ พ่อยศสิทธินะคะ วันนี้แปลงของพ่อมีอะไรบ้างคะพาหนูเที่ยวได้ไหม
โอ้ได้ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะอู่ลือนะเจ้าภาษาลือท้องถิ่นนะเจ้าเนาะปอปายาไปแอลนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ
เจ้าเจอเลยเจ้าว่าแปลงของเฮามีสะพองตีเนๆตัวนี้คือมีหยังเจ้า
ครับ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นปลาครับเป็นกระช่างปลา
กระช่างปลาเจ้า
ช่างปลา
มีปลาหยังเจ้า
ปลา ปลาอยู่ในเนี่ยแหละเนาะ ปลาอยู่ในเนี่ยหดช้างฟองมันหันปลาถ่ายปลาด้วยบ่อ
อ่าช่างปลามีมีกระเจ้า
เนาะ เนาะ มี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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกปลาให้ก่อน
ไดเนาะ เจ้า
ฝากเก็บความเข้มแข็งเมื่อยามอ่อนใจ เพียงหันมา สบตา ส่งยิ้มทักทายกันใหม่เป็นแรงใจ ให้รอยยิ้มชุมชน
มาเด้อมาเด้อ
หากวันใดเหนื่อยล้าน้ำตาหลั่งริน โลกได้ยินรับรู้ว่าเธอสู้ไหว ทุกเพียงผ่านพัดไป ฝึกใจ ให้กล้าแกร่ง แบ่งปันฝัน
ปลูกย้ายมาหันนั่นมาตื้อลักหันนั่นเนาะเพวมาก่อยเพวก่อยอย่างมาปลูกหันแต่ก็บ่โอนี่มันปลูกไปก่อนแล้วเนาะ
อันนี้เป็นคันนาทองคำเนาะ
มันก็ได้กินอยู่ แม่เนาะมันก็ได้กินนี่
ขายได้หลายเนาะป่ะเนาะ
หลายก็ได้หลายตังค์ละหลายบ้านแล้วนะ
อ่า อ่าเจ้า
อืมมันก็
อีป้อถนัดเรื่องอย่างคะ
อืม ก็ถนัดเรื่องที่ว่าการดูแลเนาะ
ดูแลอย่างเจ้า
เลยว่าเอาป่ามาเลี้ยงอีไหนเอาป่ามาเลี้ยง
อ๋อดูแลป่า อืม
พอนี้มันป่าใหญ่มาแล้วก็มีเจ้าบ้านนี่เปิ้นมีการมีงาน
เจ้า
งานศพก็ดีเนาะ
อ่าค่ะ
แล้วเปิ้นก็มาสั่งอีไหนสั่งว่าพ่อเอาป่าออกห้ากิโลสิบกิโลเนอะ
อืม อ่า อ่า
พ่อก็เอาแห่มาวานเลยอีนั่นน่ะเนาะแห่วานก็ได้มาก็
อ่าเจ้า อ่า
เขาก็โทรหาเปิ้น มาเอาได้แล้วไว้น่ะเนาะได้แล้ว
อ่า อืมได้ตังค์ละเนาะ
ได้ตังละอีไหนเออยิ้มออกละได้ตังละอีไหน
ยิ้มออกกันเนาะ เจ้า
เพราะว่าบ่อนี้เปิ้น มันน้ำออกบ่อตัวไหนมันบ่มีการแห้งนะหน้าแล้งก็มันจะมีมาเอี้ยเนาะแต่ว่าได้คางออกตะปุ่นทำตั้งปลาบอนก็คางออกเหมือนเส้นปุ่นออกไปทางนี้
เจ้า อืม ค่ะ เจ้า
แต่ตัวนี้มันก็จึมมาห้องไอ้ตัวน่ะแต่บ่อนี่มันบักไข่ใสแต่เตี้ย
ค่ะ เจ้า
แต่สักวางนี่ก็จะใสละอีตัวน่ะ
อืม
เดี๋ยวปูนขาวยังไม่ใส่เห็นน้อยก็ มันจะจะใสละน้ำนะ
ป่านี่เราเลี้ยงเราได้รับได้
ก็
รายได้ตลอดปีเนาะปะเนาะ
ได้ได้ได้ตลอดปีเขาก็ได้กินตลอดปีเนาะ
เจ้า
วันนี้เขาจะอยากกินลาบกะ เขาก็มาจอดนี่เช่าเดียวแล้วเนาะ
เจ้า
กำเดียวเขาก็เรียกเอาตัวใหญ่ๆแฮะก็ตัวใหญ่มาแกงมากินเฮะ
อืม
เดี๋ยวหันก็เอาใส่ไว้ในกระชังหันเนาะ
เจ้า
เวลาเอ๊วันนี้เขาบัดตันตัวก็มันอยู่ไหนหันละยกกระชังขึ้น เอาหินเขาตักมาอีแน่
อืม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 
ว่าพ่องว่าเอ๊วันนี้ขยัก ป่า ขอสักกิโลซื้อสักกิโลเนอะเออได้ได้มีอยู่อีน่ะเนาะ
อืม
ก็ตักตีกระชังให้เขาอีแน่
อืม
แจกลูกแจกหลาน
ขายโลเท่าใดเจ้า ประเดี๋ยวนี้
ขายโลหกสิบบาท
อืม
นี่ไง
ส่วนใหญ่เป็นป่าอย่างเจ้า
เป็นเป็นปลาเต่าเทียนกับปลานิลที่มันได้มานี่นะ
เจ้า
แล้วปลาชกนี่มันมันลักปลาชกนี่นะ
อืม
ปลาชกปลาน้องจันก็มี
ปีหนึ่งได้หลายกว่าเจ้า
ปีหนึ่งก็ มันรวมเป็นปีเนาะก็บ่เกินรุดสักหมื่น
เจ้า
ปลาสักน้อยนี่ก็ได้บรรลุหมื่นนี่นะ
เจ้า น่าอืม
บรรลุหมื่น
เป็นรายได้หลักแล้วเนาะ
แม่เนาะ
ฝากเก็บรอยยิ้มเธอเมื่อยามอ่อนแรง ฝากเก็บความเข้มแข็งเมื่อยามอ่อนใจ เพียงหันมา สบตา ส่งยิ้มทักทายกันใหม่เป็นแรงใจ ให้รอยยิ้มชุบ
ทุกท่านได้รับชมไปแล้วใช่ไหมคะว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรอยยิ้มของคนในชุมชนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ เชียงม่วนต่อไปเป็นยังไง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์
หนองนา ช่างรอยยิ้มชู้ชู้ชู้ <laughs> โคกหนองนา
หากวันใดเหนื่อยล้าน้ำตาหลั่งริน โลกได้ยินรับรู้ว่าเธอสู้ไหว ทุกเพียงผ่านพัดไป